นี่เป็นการทำน้ำส้มสายสายชูจากจากกล้วยนะครับจากกล้วย เดี๋ยวเด็กๆจะทำให้ดูนะครับ ว่าน้ำส้มสายชูธรรมชาติเนี่ย ทำมาจากกล้วยทำยังไงครับใช้แค่สองอย่างคือกล้วยน้ำว้ากับ น้ำเปล่าครับคือได้แบบนี้หมักหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับ ก็จะได้น้ำส้มสายชู แบบเหมือนกับ
นะครับ
น้ำส้มไว้แกงส้มโดยดีๆนี่เองนะครับ
วันนี้เป็นวันแรกนะตอนนี้ก็
ลองดูนะครับ
ก็กลับมา
คลิปนี้ก็เป็น คลิปที่เด็กๆทำน้ำส้มสายชูจาก
น้ำส้มสายชูจากกล้วยเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคใต้
กล้วย
นะ
อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้าสุก
นี่มันมีอยู่ในเรื่องของการหมักเนาะ อยู่ในเรื่องของการหมัก
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของท่านอาจารย์ภานุพิทักษ์เผ่านะครับ
เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคใต้
ที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับ
เคยมีรายการทีวีมาถ่ายทำที่นี่นะ
พาเด็กนักเรียนทั้งหมดมีอยู่ห้าโรงด้วยกันครับมาเรียนรู้เกษตรพอเพียง
พอครูพานุเปิดเผยเรื่องน้ำส้มสายชูจากกล้วยหลายภาคที่เขาดูอยู่ก็โทรมาแล้ว
วิถีการใช้ สารปลอดสารพิษในการทำเกษตรนะครับ
เพราะว่าเขาฟังไม่ละเอียดไม่ทันเนาะ
นี่
นี่ครับน้ำส้มสายชู
ตอนนี้อาจารย์ จะสาธิตการทำน้ำส้มสายชูจากกล้วย
จากกล้วยลองใจนะ พรุ่งนี้เราจะกินก๋วยจั๊บกันตอนเช้า
น้ำว้าครับ
มื้อเช้านะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บที่นี่นี่พริกน้ำส้มเนี่ยเราไม่ต้องซื้อ
เราจะทำคลิปแบบไม่มีการตัดนะครับลองดูว่าจะได้กี่นาที
นะเราก็เอาน้ำส้มเนี่ยดมดูครับดมดู นะ
โอ้ใสปิ๊งเลยนะ
บีบใส่ปากชิมดูหน่อยก็ได้ อ่ะตอนนี้อ่า
ผล
เราจะหั่นกล้วยครับอ่า
จริงไหม
ไหนใครใครล้าง
ชิมก่อนนะ
ใคร
ลองชิมดู
อ่าหั่นเลยมือสะอาดแล้วเนาะอ่าหั่นเป็นชิ้นๆเปรี้ยวไหมครับ
เปรี้ยวมากเลย เปรี้ยวมาก
อืม
เปรี้ยวเลยเปรี้ยวเลยล่ะ
คิดว่าเค็ม อาจารย์คิดว่าเค็ม
ไม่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 
นะ
มันมันมัน
มันเปรี้ยว
คนหนึ่งนะช่วยกล้วยเลย
เปรี้ยวเปรี้ยวเหมือนน้ำส้ม ที่เรา
หนูเปิดฝาเปิดฝาเปิดฝาเลย
เด็กกำลังหั่นกล้วยนะครับ
หยิบขวดหั่นขวดเลยนะ
ใช้มัน จำอยู่ไหนคะ
พยายามหั่นให้ใหญ่
รสชาติใส่ที่อร่อย เปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลย
ใสจังนะ ต้องกรองใช่ไหม
ใช่ใช่อาจารย์
ใช้เวลานานไหมครับอาจารย์
นานไหมคะนี่
นะ
นานไหมอาจารย์
กว่าจะเป็นน้ำใส่
หนึ่งเดือน
เดือนหนึ่ง
หนึ่งเดือน
กล้วยหนึ่งหวีต่อน้ำหนึ่งลิตรเป็นเวลาหนึ่งเดือน
กล้วยหนึ่งหวีน้ำหนึ่งลิตร ใช้เวลาหนึ่งเดือนนะครับ
อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสูตรหนึ่งนะครับสูตรหนึ่งนะ
กล้วยหนึ่งหวีน้ำหนึ่งลิตร
เรื่องไอ
ลองดูนะครับ
นอกจากพอถึงหนึ่งเดือนแล้วทำหมักเอาอีกยิ่งเปรี้ยวครับ ยิ่งเปรี้ยวหนักก็มีนะ หนึ่งเดือนนี้เริ่มเปรี้ยวแล้วแต่ถ้าหมักต่อไปครับเป็นเดือนที่สองสามสี่
คือหมักกับน้ำอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอาจารย์ไม่ต้องใส่
ดูเลยครับ เห็นไหมครับ ที่อยู่ในขวดนั้นเป็นวุ้นอีกแล้ว
ไม่ไม่
น้ำไม่ต้องต้มสุกอะไรไหม
ส่วนผสมแค่สองอย่างเองนะครับ
อาจารย์น้ำที่น้ำน้ำต้องต้มสุกอะไรไหม
น้ำสะอาดอย่างเดียว
เป็นน้ำสะอาดที่เราดื่มได้แต่ไม่ใช่น้ำเพราะใช้น้ำต้มไม่เป็น
ค่ะ
ใช่ใช่มันไม่มีทางทิ้ง
อ๋อ
น้ำสะอาดที่เราดื่มได้
ค่ะ
น้ำฝนน้ำสะอาดน้ำกรองได้หมดนะ
อืมส่วนผสมแค่สองอย่างเองนะครับคือกล้วยกับน้ำสะอาด
นี่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นครับ ถาม
ดองเอาไว้หนึ่งเดือนขึ้นไปครับ
ทำไมเปรี้ยวเป็นน้ำส้ม ทั้งที่ไม่ได้เติมน้ำตาล
เพราะว่ากล้วย แล้วกล้วยมันหวานอยู่แล้วมีน้ำตาลอยู่แล้ว
เพราะกล้วยมันหวานอยู่แล้ว อ่าเพราะกล้วยมันหวานอยู่แล้วครับ
อืม
แต่ถ้าเราจะเติมน้ำตาลอีกได้ไหมได้ เปรี้ยวก็อีก
มันจะเปรี้ยวเร็วกว่า
ถ้าจะเติมน้ำตาลก็ได้ครับมันจะเพิ่มความเปรี้ยว
มันจะมันจะเร็วเลยนะเราเติมน้ำตาลลงไป
เติมน้ำตาลก็จะเปรี้ยวเลย
ปริมาณที่เติมกะไหมคะว่าเท่าไหร่
ประมาณประมาณ
อันนี้กี่วันแล้วอาจารย์กี่วันแล้วนี่
โดยประมาณ หนึ่งหนึ่งขีด
อันนี้กี่วันแล้วครับ
อ่าอันนี้เป็นอาทิตย์แล้ว
อาทิตย์แล้ว
ทำไมมันใสขึ้นเลย
อ่าก็ อ่าก็คือเวลาเวลาเราหมักไปหมักไปใช่ไหมอันนี้คือพัดพัดเชื้อร้ายแล้ว
กรองแล้ว
พัดเชื้อร้ายก็คือเอามาต้มเลย
เอามาต้มอีกรอบหนึ่ง
ถ้าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นจริงเขาไม่ต้มกันหรอกเขาก็ตักมาเลยนะ
ก็เหมือนน้ำตาลตะโนด
อ่าก็อ่าเหมือนน้ำตาลโตนดนะตักไปใช้เลยอ่าแต่เราพัดเชื้อร้ายอ่ะ
อันนี้คือเอาไป
มันผ่านกระบวนการความร้อน
อันนี้คือเราไปต้ม
อ่าได้เก็บไปใช้ได้
แล้วก็
ต้มและกรอง
ต้มแล้วก็
อ่าแต่ภูมิปัญญาท้องถิ่นเขาไม่ต้มกันหรอกเขาตักอย่างนี้ไปใส่ในน้ำต้มส้ม
เอ้ยดูนะครับท่านผู้ชมนี่คือการทำ
ก็ทำเหมือนน้ำตะโนด
อ่าแบบนั้นเลย
น้ำส้มสายชูครับ โดย
แบบนั้นเลยครับ
ก็ดีนะไม่ต้องซื้อจากร้าน
อันนี้เริ่มเริ่มหอมแล้ว
แต่ต้องใช้เวลาหน่อย
เออ
ดูไหมลูกเริ่มเริ่มหอมแล้ว อืมนี่หอม
อืม
นะครับเวลาเวลาเราจะใช้น้ำส้มในการยำในการต้มส้ม อ่าหรือพริกน้ำส้มเรามีนะ
นึกถึงยำผักบุ้งเลย
อ่า
ข้าววงยำเหรอ
แล้วที่สำคัญคือเรา
ใช่
<laughs> ได้น้ำส้มโนด
ต้องไม่หมักในถังพลาสติกนะครับ
ใช่ มันหอม
อ่า
ใช่ไหม
ถ้าหมักในถังพลาสติกนี้ไม่ปลอดภัย
มันคนแก่ก็สองสามเม็ดพอดีบ้านนั่นแกสอง
ต้องหมักในขวดโหล หรือโอ่งไห นะ โอ่งมังกรอะไรแบบนี้นะ
ไปเก็บ
ใครที่ปลูกกล้วยและขายขายกล้วย
เราทิ้งไว้หนึ่งเดือนเนาะ อ๋อทิ้งไว้หนึ่งเดือนนะครับลองดูนะเป็นประสบการณ์นักเรียนจำไว้นะลูกนะ เอาไปทำดูที่บ้านนะใส่ตะขวดโหลตะโหล ลองดูจากกล้วยสักสามลูกก่อน
อ่า เอาละครับตอนนี้หนูไปล้างมือได้ครับ ทีนี้คุณวันนี้จะสรุปแล้วครับก่อนจะกินข้าวนะ
โอเคจบครับ นี่ครับ นี่มันเป็นการผัดจะไรมาแล้วนะครับเป็นการเอาไปต้มเลยแล้วก็กรองเรียบร้อยเลยได้แบบนี้นะครับอันนี้เป็นในดิบอยู่
เดี๋ยวไปนะ